สวัสดีค่ะ เมื่อวานเป็นวันเกิดน้องแซมนะคะ ทีแรกก็ว่าจะไม่ฉลองเพราะว่า น้องไม่ค่อยสบายนะคะ เป็นไข้นิดหน่อย ก็เลยแบบ เลื่อนไปก่อน พอดีไม่รู้เป็นยังไง ตกบ่ายมา น้องแซมก็อาการดีขึ้น ดีดเลย ประกอบกับมีญาติมาเยี่ยมบ้านด้วยนะคะ ก็เลย อ่ะ ฉลองไปเลย แซมก็ดีใจใหญ่เลยบอกแม่เอาเค้ก2อันนะ บอกว่าอันเดียวไม่พอกิน คนหลายคน จัดการเลือกเค้กเองว่าเอาแบบนี้แบบนี้ แม่สั่งให้อย่างเดียว
आ रहे हैं, उनको बोला गया है, गाड़ी लगता है कि अभी टनटनाया है। गाड़ी तो पहले से खड़ा है।
गाड़ी तो पहले ना
क्या
तो वहाँ वो आए थे, घंटा तो बैठे।
हाँ ठीक है, आ रहे हैं।
वहाँ उनके पास पूरा गप सप करके तब नहीं आ रहे। तो मेंबर भी हमको बना लिए।
हाँ पहले सब सेट कर लो।
सब लोग वहाँ रहोगे तभी ना उस तरह।
इसको हटाओ, इसको हटाओ।
चलो ready, 1 2 3, happy birthday to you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 . नीचे काटो, happy birthday to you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 . वाह जी वाह, very good.
ตัดเค้กเสร็จแล้ว ก็ป้อนเค้กกันนะคะ เป็นธรรมเนียม ของที่นี่ แถมป้ายหน้ากันอีกต่างหาก เอาละ พ่อบ้านซนอีกแล้ว ป้อนไม่พอต้องการละเลงหน้าด้วย ซิมรันก็ขอ ดีๆนิดหน่อย แหม เอาใหญ่เลย
चलो भाई, दोनों भाई
क्या करें
यहाँ ले आओ।
คนที่กำลังตัดเค้กเป็นหลานสาวนะคะ ลูกของ น้องผู้ชายที่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ ซิมรันสบายวันนี้เพราะว่ามีดีดี้มาบ้าน ดีดี้แปลว่าพี่สาวนะคะ
इतना अच्छा है। देखिए ना, इनको भी लगा
ดีดี้มาซิมรันคนเล็กก็จะ ไม่ต้องทำอะไรมาก เดี๋ยวดีดี้ทำให้ คนที่พ่อบ้าน ป้ายเค้กบนหน้าเขานะคะ ละเลงว่างั้นอย่าเรียกว่าป้ายเลย เรียกว่าละเลงมากกว่า มีศักดิ์เป็นพี่เขยนะคะ แต่งงานกับพี่สาวเราก็เป็นพี่เขย
चूहा पकड़ा वाला ये पढ़े के सामान दे देलिए रे, खेले के सामान दे दिया ना। अरे वाह, तो गलती सामान ले लिया। एक दो ठीक से पढ़ना।
พอแจกจ่ายเค้กให้กันกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ไปกินข้าวกันละทีนี้
ओके हो गया।
กับข้าววันนี้ก็จะเป็นโรตีนะคะ แล้วก็ กับข้าว1อย่าง กับข้าว2อย่าง แล้วก็มะม่วงนะคะ กินกันเบาๆ ไม่กินอะไรมาก อยู่หลายคนก็จะทำโรตีเยอะหน่อย อันนี้เป็น น้องสะใภ้กับพี่สะใภ้นะคะ เขาเป็นคนทำโรตี แม่หญิงทำกับข้าวเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาทำโรตีนะคะ นี่ค่ะหน้าตาของอาหารที่จะไปเสิร์ฟกันนะคะ เดี๋ยวจะให้พวกผู้ชายเขากินก่อน ที่เห็นกำลังทานี้คือ เนยใสนะคะ เนยเกียค่ะ อันนี้เป็น เด็กและผู้หญิงนะคะ สองคนที่นั่งนี่เขาเป็นแม่ลูกกันนะคะ ซิมรันว่าสูงสูงเจอบ้าน ผ่านไปอีก1ปีนะคะสำหรับวันเกิดครบรอบ9ขวบของน้องแซม